สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา unbox บัมน้อง Dream Glitch Mode นั่นเองค่ะ อันนี้เราฝากหิ้วมาถ้าเป็นรอบ เอส เอ็ม Store แล้วก็เราสั่งไปเบอร์เดียวนะคะนั่นคือ Glitch World นั่นเองค่ะเราแบบเราเห็นละ คือเราไม่ชอบ Scratch เท่าไหร่อะแบบอืมมันยังไงก็ไม่รู้ มันก็เท่นะมันก็ขาวดำแต่แบบ เราชอบมากกว่าเราก็เลยซื้อมาเวอร์เดียวข้างในเขาก็แถมขนมให้ด้วย น่ารักเวอร์ไม่น่ากินอ่ะทุกคนนี่ร้านนี้นะคะอุ้ยน่ารักอะมีของแถมด้วย นี่ค่ะ ก็เป็นรอบ เอส เอ็ม Store นะคะ แล้วก็เลือกการ์ดเป็นน้องเฮชานค่ะแต่ว่าคือเราได้บัมของเรนเร็วกว่าบัมของน้องเคที่เราสั่งไปนานแล้วแบบน่าจะเป็นเดือนแล้วมั้งเพราะอะไรอะเพราะ เอส เอ็ม เนี่ยนะคือ เอส เอ็ม อะเหมือนว่าบางทีเหมือนผลิตไม่ทันมั้งเหมือนสต็อกบัมไม่ทันก็เลยเพิ่งส่งมาเราก็น่าจะได้บัมน้องเคภายในอาทิตย์หน้าค่ะซึ่งช้ามากจะเป็นจะเป็นเดือนละขอร้อง เอส เอ็ม เอ้ยมันนี่การน้องเฮชานอุ้ยเขามีเป็นการใส่มาให้ด้วย ก็อันนี้นะคะบัมน้องดรีมก็แบบ feel feel นิตยสารนะคะ คืออันนี้คือสิ่งที่เราไม่ชอบที่สุดเลยของบัมนี้ก็คือทำไมซีดีต้องอยู่ข้างนอกแบบนี้ งงค่ะงงมากนี่บัมนะคะก็มาแกะกันเลยนะคะเราควรดูข้างในบัมก่อนใช่ไหม ก่อนที่จะดูการ์ดจะบอกพี่สาวไม่เอาการ์ดมาให้เรา เราจะเสียใจมาก คือเราอยากได้น้องไฮชานนะคะ น้องไฮชานจะมาหาเราไหม เอิมเหมือนไม่มีการ์ดเลยอ่ะ อุ้ยทำไมอ่ะอ๋อนี่ไงเราเจอแล้วนะคะคนก็คือเราจะไม่ดูนะคะ ก็โอเคปิดไปก่อนเรามาดู photobook ก่อนก่อนนะคะ มาอุ้ยสวยมาก feel แบบนิตยสารเลยอ่ะ อันนี้บ้างมีอย่างไรก็ไม่เหมือนหนังสือเลยอ่ะหรือไม่ก็เย็บเล่มดีกว่าพอเถอะวิเจอร์คือวิเจอร์ก็คือแบบทำอะไรใหญ่ก็ใหญ่แล้วก็เย็บแม็กขอร้องเลย เอส เอ็ม ก็คือ Dreamer เด็ก feel เด็กปั๊ม แล้วก็คังมินเป็นตูนผมสั้น นี่เท่มาก แล้วก็เจโน่ผมชมพู น้องเล่ไฮไลท์สีแดง แล้วก็เหมือนล่าสุดน้องดรีมก็คือเปลี่ยนสีผมเตรียม repack แล้ว อะไรจะเร็วขนาดนั้น คือตั้งแต่ปีที่แล้วเรายังไม่ได้เห็นมากับเฮชานแพ็คพักเลย โอ้ย นานมากๆนี่นี่เป็น track นะคะ track ที่เราชอบที่สุดก็คือแน่นอน Teddy Bear คือแบบดีมากทุกคอนเซ็ปต์นะคือแบบดีที่สุด สุดยอด พี่วายก็สนุก ก็ track น้องนิ้งก็ดีไหม แต่ส่วนตัวเรา เตเตอร์เหรอ อืม เราเราฟังครั้งแรกอืมก็คือติดปากตั้งแต่ติดปากเลยเหมือนกัน ก็เฉยๆอ่ะ อุ้ยอันนี้สวยมากตรงมันเป็น เรื่องนี้นะคะ ทำได้สวยมาก คือภาพน้องดรีมสวยอะแบบ artwork อะไรก็ดีอยู่ละ ประทับใจค่ะ ก็ photobook ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เราจะมาลุ้นกันนะคะดูของกันเลย คืออุ้ย คนคืออะไร อ่ะเอาเรามาเอ้ยไม่เอาปะ เอาดูอันนี้ก่อน เราอยากอุ้ย เราเห็นการ์ดแล้วทุกคน โอเค เราเห็นการ์ดแล้ว เย่ นี่อันนี้ก็อะไรไม่รู้นะคะ something ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร อันนี้ก็เป็น เอส เอ็ม เอส โอ้มีอันนี้ด้วย อันนี้ถ้าเราอยู่เกาหลีอะเราสามารถเอาไปแลกเป็นการ์ดกลมได้เว้ย แต่ก็คือนั่นแหละ ไทยไทยกรุ๊ปแบบเรา อันนี้นะคะเราได้เซลฟี่เป็นน้องจีซอนั่นเองค่ะ น่ารักมาก ผมขาวเราชอบอันนี้มาก It's glitch mode แล้วก็ something อันนี้นะคะก็เหมือนน้องเปลี่ยนลายเซ็นด้วย จี เอส แล้วก็อันนี้นะคะเขาเรียกว่า เลนติใช่ไหมเราได้เป็นเจโน่นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นซีดีแล้วก็ทำไมเธอต้องเอาออกมาข้างนอกด้วยล่ะ ก็งงเนาะ ซีดีอันนี้แล้วว่าอีกของ Scratch สวยกว่า แต่ก็นั่นแหละนะเลือกกับ photobook ก็ ประมาณนี้นะคะอุ้ยอันนี้วันนี้ไปได้ยังไง อันนี้คืออะไรอ้าวสติกเกอร์ แล้วก็ โอ้เอาเป็น thanks to นะคะ นี่ thanks to แล้วก็เป็นโพสไปในตัว วันนี้ก็ ประมาณนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ เราเจอกันบังมังเค้กนะคะ